และนี่คือไม้งามแห่งหอบุพชาติตัวจริง ถ้าด้านหน้ามีแตงโมหยิบขึ้นมา ขออนุญาตน้องจะนั่งกับลูกค้าไม่เกิน ยี่สิบ นาที
จ้า
ไม่จับอวัยวะเพศเด็ก ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับน้องเมลอน
อ่า น้องเมลอนค่ะ ขอเสียงตบมือให้น้องเมลอนหน่อยจ้า
น้องเมลอนทางนี้ตรงนี้ทางนี้ เออ ไหนบอกไม้บอกมือหน่อย
อ่า
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมาอยู่ตรงนี้ ถ้าพร้อมแล้ว ลูกค้าเชิญค่ะ
อ่าเริ่มต้นคนแรกเริ่มต้นจ้า
อ่ะ
สิบดื่มค่ะสิบดื่มชั้นลอยค่ะสิบดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะ
ยี่สิบดื่มจ้ะยี่สิบดื่ม
ห้า สิบเดือนโต๊ะสิบสามจ้าห้าสิบเดือนครั้งที่หนึ่งจ้า
เจ็ดสิบดื่มค่ะเจ็ดสิบดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะเจ็ดสิบดื่มครั้งที่สองค่ะสู้ไหมคะ
เวค้างนะคะเวค้างนะคะไม่ยอม
แปดสิบดื่มจ้ะไม่ยอมจ้ะ
หนึ่งร้อยเดือนจ้า หนึ่งร้อยเดือนโต๊ะสิบสามจ้าโต๊ะสิบสี่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
หนึ่งร้อยเดือน
ร้อยหนึ่งไม่พอหรือเปล่าร้อยหนึ่งไม่พอ
หนึ่งร้อยห้าสิบเดือนจ้า หนึ่งร้อยห้าสิบเดือนโต๊ะสิบสามจ้าหนึ่งร้อยห้าสิบเดือน สองร้อยเดือนจ้า สองร้อยเดือนโต๊ะสิบสี่จ้าสองร้อยเดือนครั้งที่หนึ่งจ้า
จะเป็นลม
เอาสิเอาสิสองร้อยเดือนครั้งที่สองและสองร้อยเดือนครั้งที่สามโต๊ะสิบสี่มาแล้วไป
อ่ะเดี๋ยวนะสองร้อยดื่มโต๊ะไหนสองร้อยดื่มโต๊ะไหนยกมือหน่อย
ตอนนี้ค่ะ
ขออนุญาตพี่สองร้อยดื่มขนาดนี้พี่จะไม่ให้อะไรเขาเลยเหรอ
อ่าอ่า
ขอหนึ่งทีหนึ่งสองสามหกว้าว
อ่าอ่ายังไง อ่า เออสมชื่อเมลอนมากบอกเลย
โต๊ะสิบสี่ค่ะ
เดินค่ะ
โต๊ะสี่ยกมือโต๊ะสี่ยกมืออ๋อ
มาค่ะมาค่ะ
อ่ะ สำหรับท่านที่ อกหักให้กับโต๊ะ วี สิบสี่ จัดโปรโมชั่นนี้ ให้กับโต๊ะหลัง โต๊ะข้าง
อ่า
ข้างซ้ายข้างขวาตรงกลางและด้านหน้า
จ้า
บอกเลยว่าไม่ง่าย โปรนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ประมูลหนึ่งแถมให้อีกหนึ่ง
อ่า
ตั้งเป้าแค่ห้าดื่มก็ตายตาหลับแล้ว แต่ขออนุญาต
จ้า
ประมูลเป็นเลขคู่ เพราะมาสองคนเดี๋ยวแบ่งกันไม่ได้ เสียงกรี๊ดดังๆให้น้องป๊อปปี้และน้องเฮนรี่
ว้าว อ่า อ่า มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ อ่า โอ้โห ยอม
อยากให้รีบประมูลก่อนหมดลมหายใจ
รุ่นนี้ยังเดินไหวใช่ไหมแม่
อ่ายังไงสิยังไงสิ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไม่ได้โบกมือช้าแต่แค่ไม่มีแรงยกมือ มีอะไรจะพูดไหมฮะ มีอะไรจะพูดไหม
เออขอแบ่งจากบอยกับนัทมาให้เราสักคนละดื่มได้ไหมครับ
บอกคำเดียวทำไมให้คุ ทำฮะ
เฮ้ย พวกนี้
ไม่ให้หรือขอจากกู โอเค
เราเรามีเรามีโต๊ะ วี ไอ พี ข้างหลังพูดสิป๋าครับ
เออป๋าครับ ลองคนแก่บ้างไหมครับ
บอกได้เลยคนแก่เชื่องช้าแต่เหนียวเหนอะนะฮะ ทำ
ลูกค้า
ทำไมเงียบ
ลูกค้าออนไลน์บอกให้ไปร้านก๋วยเตี๋ยวคนละสองดื่ม
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คุณบูลลี่พวกผมคุณบูลลี่เรานะ
เดี๋ยวคุณเขามีจริงนะเขามีจริงนะต้องบอกก่อนว่าร้านก๋วยเตี๋ยวด้านหน้าเขาประมูลเด็กเราไปจริงแล้วตอนนี้เขาให้เท่าไหร่แล้ว
ให้เราไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ไม่จริงเหรอ
สิบดื่มจะสิบดื่ม
แม่คนละสิบดื่มแล้วอ่ะ
คนละสิบดื่มแล้วตอนนี้คุณต้องไปร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ใช่เพราะเขาประมูลจริง
เออ เขาให้ให้เป็นดื่มหรืออยากให้เรากินน้ำก๋วยเตี๋ยว
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วลุง
เฮ้ย บอกคำเดียว
กูไม่เคย กูไม่เคยประมูลเด็กแล้วเงียบขนาดนี้มาก่อน เท่าไหร่ วีวีสิบสี่ยี่สิบดื่ม
ยี่สิบเดือน
ก๋วยเตี๋ยวไม่สู้กันเหรอลูก
ยี่สิบดื่มครั้งที่หนึ่ง
อ่ะ
วีสิบสามป๋าบอกยี่สิบห้าดื่มวายป๋าซะเออ ยี่สิบห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
เติมเติม ยี่สิบห้าดื่มมีสิบสามจ้ะยี่สิบห้าดื่มครั้งที่หนึ่งจ้ะ สามสิบดื่มไม่พอใจจ้ะสามสิบดื่มครั้งที่หนึ่งจ้ะสามสิบดื่มครั้งที่สองอ่ะเอ๊ะใช่ไหมคะ
ถามก่อนว่า ชอบหรือเวทนา
ขอโทษนะคะหนูไม่เคยไลฟ์หนูไลฟ์สดบาร์โฮสมาสองปีหนูไม่เคยไลฟ์แล้วคนแจกยาดมเยอะขนาดนี้มาก่อน โอ้โห
สองคนนี้นะคะแขกอยากจับอะไรจับได้หมดเลยนะคะ แล้วไปล้างมือเอานะคะ
ลูกค้าเจ็ดแปดร้อยคนที่แจกยาดมไม่พักเลย
โอ้ยเจ็ดร้อยแปดร้อย ไม่เคยมีนะ
อ่า
เออ
ลูกค้าบอกว่าถ้าเมาแล้วไปกินก๋วยเตี๋ยวได้นะคะ
สาม อ่าตอนนี้สามสิบดื่มค่ะลูกค้าไม่พอใจให้ไปเลยห้าสิบดื่มค่ะ ห้าสิบดื่มที่วีสิบสามจ้ะ ห้าสิบดื่มครั้งที่หนึ่งค่ะมีใครช่วยมีใครมีใครช่วยไหมคะ
ถอดเสื้อแล้วค่ะ
อ๋อ ถอดถอดเสื้อแล้วลูกค้าขอคืนสี่สิบดื่ม
ถ้าถอดเสื้อให้เพิ่มอีกสิบดื่มเป็นหกสิบดื่ม ลูกค้าบอกว่าขอแค่ถอดเสื้อนะคะกางเกงไม่ต้องถอดนะคะ อ่าถอดแล้วค่ะโอ้โหโอ้โห
ให้เพิ่มเหรอ ให้เพิ่มเหรอ
ลูกค้าให้เพิ่มอีกสิบดื่มแต่ขอให้ใส่เสื้อได้ไหมคะ
อ่า
ให้เฉยๆได้ ให้เฉยๆได้
เป็น
ใส่เสื้อใส่เสื้อแล้วรูดซิปด้วย
เป็นเจ็ด โอ้รีบใส่อะ
เดี๋ยว TikTok ปลิว
เป็นเจ็ดสิบดื่มที่วีสิบสามจ้ะ
อ่า
อ่า เจ็ดสิบดื่มครั้งที่หนึ่งจ้ะ
นับพร้อมกันเจ็ดสิบดื่มครั้งที่สอง
เจ็ดสิบดื่มครั้งที่สองและเจ็ดสิบดื่มครั้งที่สามวีสิบสามเลยจ้า
เจ็ดสิบดื่มครั้งที่สาม
ป๋าป๋าครับ
ด้านนี้ค่ะ
กราบขอบพระคุณป๋ามากๆนะครับที่เอ็นดูแล้วก็เวทนาเราสองคนนะครับ
บอกได้เลยว่า
ค่ะ
จะทำอะไรกับพวกเราสองคน อย่ายั้งเลยนะครับผม
ใส่ใส่เต็มที่เลยค่ะ
ผมพร้อมฮะ
ยินดีกับป๋าด้วยนะคะ ทานของดีมาเยอะแล้ว เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ลองกินหมาดูมั่งนะคะป๋า เชิญค่ะโต๊ะ วี สิบสามค่ะ ไป entertain นะคะ
จ้าคนต่อไปนะ